มีอะไรให้ดูครับท่านผู้ชม เนี่ยเป็นไง 7,100 นะครับ1อาทิตย์เต็มๆที่ผมหายไปเนี่ยผมไปเก็บแต้ม 7,100 หรือว่าเก็บมา4ดาวด้วยกันนั่นเองนะครับถ้าผมมีเวลามากกว่านี้ผมจะเก็บไป5ดาวก็ได้นะครับแต่ว่ามีเวลาแค่อาทิตย์เดียวอาทิตย์สุดท้ายนะครับก็เก็บมาได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะน่าจะเยอะพอสมควรแล้วนะครับวันละ 300-400 แต้มอะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่หายไปประมาณ1อาทิตย์เต็มเลยนะซึ่งเป็น1อาทิตย์เต็มที่ผมไปเก็บแรงแบบจริงจังที่สุดนะครับได้มาประมาณ 300-400 แต้มต่อวันนะครับหรือวันไหนที่ได้น้อยสุดๆก็ประมาณ160แต้มโอ้โหผมรำคาญเสียงหมัดว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนก่อนละกันนะครับโอเคใส่เป็นคาตานะมาเลยก็ได้นะเอาเป็นว่าผมหายไปเนี่ยผมไปเก็บแรงนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้อยากอวดอยากแอคอะไรนะครับเพียงแต่ผมเนี่ยนะครับอยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตถ่ายไว้เลยละกันนะครับนี่ KD ของผมก็ประมาณ 5.43 นะครับตลอดชีพนะซึ่งก็เล่นไปได้แค่ 2,000 กว่าตาเองนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเยอะอยู่นะครับสำหรับ KD 5 นะผมก็พยายามเก็บมาได้ให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็จานอันดับเนี่ยผมเล่นไปประมาณ289 ตานะครับเล่นแค่ทีม4นะครับผม KD ของผมประมาณ13นะครับส่วนอัตรายิงหัวก็ 35.60 นะครับผมฆ่าไปประมาณ 1,600 ตัวเลยนั่นเองนะครับนี่ก็จะมีบางตาที่ผมพลาดไปนะครับบวก16บวก1อะไรอย่างนี้แต่ว่าส่วนมากก็จะบวก20ซะส่วนใหญ่เลยนะครับเอาเป็นว่าตี้แบกนั่นแหละนะครับผมเล่นไม่เก่งนะครับผม <laughs> ก็คือตี้แบกนั่นแหละนะครับผมประมาณนี้เลยส่วนใครที่บอกว่าผมยิงไก่นะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าผมไม่ได้ยิงไก่นะครับที่ผมเจอมาทั้งหมดก็น่าจะแต้ม 4,000 5,000 6,000 นะครับผมส่วนมากที่ยิงผมตายนะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเรียกกันว่าไก่เนี่ยนะครับผมเจอประมาณ 40% เท่านั้นส่วน 60% เนี่ยผมจะเจอแรง 4,000 ถึง 6,000 ซะมากกว่านะครับแกลนเนี่ยนะครับผมแน่นอนว่าเจออยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็โอกาสประมาณ 20% นะครับผมที่จะเจอแกลนนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเรามี trick ดีๆเนี่ยนะครับแกลนเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรที่จะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราสักเท่าไหร่นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะไม่ดันแต้มแล้วนะครับผมสำหรับซีซั่นหน้านะแต่ว่าอยากให้ทุกคนนะครับผมไปติดตามเพจสเกลของผมไว้นะครับเพราะว่าอะไรเนี่ยเหรอเพราะว่าเพจสเกลของผมเนี่ยจะมา stream เร็วๆนี้นะครับซึ่งผมพูดว่าเร็วๆนี้มาประมาณ2ปีแล้วนะครับ <laughs> ผมยังไม่ได้ stream เลยสักทีนะครับผมแต่ว่าจะพยายามมา stream ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะดันแต้มด้วยนั่นแหละโมมามากพอแล้วนะครับเอาเป็นว่าผมจะพาทุกคนไปรับชม trick ในโหมดโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมกลับมาครั้งนี้เนี่ยผมก็จะพาไปลงโซนฟรีสไตล์ก่อนเลยนะครับแล้วก็จะเป็น 4v4 หรือว่าในโหมดทั่วไปอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือว่าบอกผมใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับ trick ในโซนฟรีสไตล์นี้เนี่ยนะครับจะมี trick ไหนที่น่าสนใจบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคนลุย โอเคครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนั่นเองนะครับก็คือเว็บ TH-shop นะครับผมสำหรับใครที่เติมเกิน200 บาทเนี่ยนะครับผมเพิ่มโอกาสได้ของ rare ถึง 20% เลยนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับใครที่เติมเกิน200 บาทแล้วสุ่มไม่ได้อะไรเลยเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับเพชรฟรี 10,000 เพชรเลยนะโอ้โหเรามาดูที่ของรางวัลกันดีกว่าครับก็จะมีให้เลือกเล่นหลากหลายมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเลือกเล่นกิจกรรมกันดีกว่าครับนี่ก็จะมีระบบสุ่มบัตรสร้างห้องด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนรางวัลใหญ่สุดเนี่ยก็จะเป็นบัตรสร้างห้อง50 ใบเลยนะครับและหลักๆที่ขาดไม่ได้เลยก็คือระบบสุ่มเพชรนั่นเองนะครับส่วนรางวัลใหญ่ก็จะเป็น 5,000 เพชรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นระบบสุ่มของ rare นะครับก็จะมีของ rare มากมายส่วนรางวัลใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นท่าปักธงนั่นเองนะต่อมาก็จะเป็นรูเล็ตของหายากนั่นเองนะครับผมซึ่งสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือมีแล็กนาล็อกด้วยนะครับและอย่างต่อมาก็คือสุ่มท่าทางหายากนะครับผมซึ่งก็จะมีท่าทางเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็สามารถลองมาสุ่มกันได้นะและสิ่งที่ผมสนใจเลยก็คือมีท่าปักธงแล้วก็ท่าวิดพื้นด้วยนั่นเองนะครับผมก็ได้เติมมาประมาณ210 บาทนะครับนี่โอเคไม่พูดเยอะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยไป สำหรับครั้งแรกเราจะได้อะฮะไม่ได้อะไรเลยว่ะโอเคเดี๋ยวเราสุ่มต่อกันเลยดีกว่าครับผมไปก็สำหรับครั้งนี้ผมคาดหวังว่าผมอยากได้ท่าวิดพื้นนะครับผมคือถ้าได้ก็คือแบบโคตรจะโชคดีเลยนั่นเองนะเฮ้ยได้ท่า MP40 คอปบ้าว่ะท่านผู้ชมก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับผมไม่เกลือนะนี่เขาก็จะบอกว่าให้เราไปติดต่อรับได้ที่เพจเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมย้ำว่าใต้คลิปนะสามารถกดเข้าไปเล่นกันได้นะครับโอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick แรกในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ trick แรกเนี่ยก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมนะครับมาซื้อทางด้านของตัวสร้างบ้านนะครับผมก็ซื้อไปแค่5เหรียญก็พอนะครับผมหรือว่าครั้งเดียวนั่นเองนะครับมันก็จะได้ประมาณ20อันเลยนะโอเคหลังจากที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราทำ trick นี้ก็คือผมเคยทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วนั่นเองนะครับแบบนี้ฝึบเอ้ยอ๋อผิดอันโอเคฝึบแบบนี้แล้วก็ปิดตัวเองนะครับอ่ะมันก็จะตกมาแบบนี้ก็ให้เรานะครับผมค่อยๆย่องเข้ามาตรงนี้เลยจากนั้นก็ให้เราขึ้นทางด้านของสเก็ตบอร์ดไปเลยนะครับอ่ะมันก็จะเด้งมาแบบนี้พอเราเด้งมาแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราไปที่ห้องซ้อมยิงเลยนะครับ ฟิง เจอต่อไม่ โอ้ยเกือบตายไปก่อนไปก่อนโอเคก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมาเอาทางด้านของระเบิดก่อนนะหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมได้ระเบิดแล้วก็ให้เราวิ่งไปที่แท่นอะไรก็ได้นะครับไม่ใช่แท่นอะไรก็ได้เฮ้ยยาข้างหลังมาโอเคก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมาตั้งตรงนี้ปิดตัวเองแบบนี้นะครับก็คือรีบทำนะเดี๋ยวผมจะโดนยิงแล้วก็ปิดแบบนี้ฝึบตัวเรามันก็จะตกมาแบบนี้นะครับหลังจากที่ตัวเราตกมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะไม่สามารถขยับตัวได้นะครับผมหรือว่าไม่สามารถเดินได้นั่นแหละนะครับพูดง่ายๆเลยนะอย่างที่ผมให้ท่านผู้ชมนะครับไปเอาทางด้านของระเบิดมานะครับผมเพื่อทำทริคนี้แหละมันก็จะสามารถโยนระเบิดไปฆ่าทางด้านของศัตรูได้นะครับ เฮ้ย ฮึม นี่เป็นไง แอคหน่อยละกัน <laughs> เฮ้ยผมขอฆ่าเขาก่อนผมขอฆ่าเขาก่อน เฮิมแอคหน่อยละกัน <laughs> มาต่อกันที่ trick ที่ 2 ของเรากันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมสำหรับ trick ที่2เนี่ยก็ทำขั้นตอนเดียวกันกับ trick แรกเลยนะครับโอเคพอเราทำได้แล้วเนี่ยนะครับก็ให้เรากดสเก็ตบอร์ดขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เข้าไปที่ห้องซ้อมยิงนะโอเค ขั้นตอนมันก็จะคล้ายๆกันกับ trick แรกเลยนะครับหลังจากที่เราเข้ามาได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็ให้เราวิ่งมาตรงนี้อ่ะก็คือรีบวิ่งมานะครับก่อนที่ศัตรูเขาจะยิง โอเคพอเรามาตรงนี้ฟึบก็ให้เราขึ้นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับโอเคขึ้นไปเลยจากนั้นก็ให้เรากดพุ่ง ฟึบตัวเรามันก็จะเด้งออกมาประมาณนี้นะครับก็คือเราจะสามารถเห็นคนข้างในได้แล้วก็คนข้างในเนี่ยจะสามารถเห็นเราได้ด้วยนะโอเคพอเราออกมาได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็ให้เราวิ่งออกมาฝั่งซ้ายตรงนี้เลยนะครับก็คือเราต้องเหลือทางด้านของตัวสร้างบ้านด้วยนะถึงจะสามารถทำทีที่2ได้นะครับหลังจากที่เราวิ่งมาสุดขอบตัวเนี้ยมันก็จะติดแบบนี้เลยนะจากนั้นก็ให้เราใช้ทางด้านของตัวสร้างบ้านนะครับผมปิดตัวเองแบบนี้ ฟึบ ตัวเรามันก็จะทะลุลงมาประมาณนี้นะครับหลังจากที่ตัวเราทะลุมาแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับผมว่ายน้ำข้ามมาฝั่งนี้ก็คือให้มันออกไปข้างนอกได้นะครับ ฟึบมันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ก็ให้เรานะครับผมกระโดดขึ้นมาฝั่งนี้ก็คือเราจะเห็นทุกอย่างโล่งไปหมดเลยเว้ยท่านผู้ชมเราจะสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับเพียงแต่ว่าคนอื่นเนี่ยจะมองไม่เห็นเรานะนี่เราก็จะเห็นแบบนี้ก็คือเห็นโล่งไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะซื้อทางด้านของไอเทมเราก็ซื้อได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเราก็จะสามารถนั่งทางด้านของโต๊ะนะครับผมหรือว่าเก้าอี้หรือว่าอะไรต่างๆนานาได้นะแบบนี้เชดเก้าอี้ล่องหนนะครับ <laughs> พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยก็ให้เราวิ่งขึ้นไปข้างบนตรงนี้ก็คือวิ่งมานะครับเราจะมองไม่เห็นนะอันนี้ก็ต้องใช้เซนส์ของเรานะครับผมในการเล่นโซนฟรีสไตล์มานานนะครับถึงจะสามารถจดจำได้นะอันนี้ผมก็วิ่งมั่วๆไปก่อนละกันติดแบบนี้ก็ให้เราโดด เชดคือเวลาเราขับรถเนี่ยนะครับคนอื่นเขาจะเห็นรถเราล่องหนเว้ยท่านผู้ชมไม่ใช่รถล่องหนนะครับก็คือคนอื่นอ่ะเขาจะเห็นตัวเราล่องหนนะครับเหมือนรถมันขับเองได้อ่ะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับก็คือเราสามารถทำไปเกรียนเพื่อนก็ได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะไปแข่งรถเลยละกันโอเคหลังจากที่เรากดเราก็ขับรถไปเลยนะเฮ้ยทำไมรถเสียงผมมันบั๊กวะเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงรถเลยอ่ะโอเคก็ขับไปนะครับเอ้ยผมมองว่ามันเท่ดีนะอันนี้เอามาแบบแข่งรถกับเพื่อนแบบรถล่องหนอะไรอย่างเงี้ยเท่ดี โอเคก็สำหรับ trick ที่3เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะครับผมก็คือ trick นี้สามารถทำได้ทุกโหมดเลยเว้ยเพียงแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับจะต้องมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับผมถึงจะสามารถทำได้นะโอเคก็ให้ท่านผู้ชมกระโดดขึ้นตรงนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับขึ้นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะแบบนี้หลังจากที่เราขึ้นสเก็ตบอร์ดแล้วเนี่ยนะครับผมลืมบอกไปนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปที่ตั้งค่าก่อนนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดก็ไปเปิดนะครับผมโหมด Free Look นะครับผมตรงนี้ก็คือนับจากบรรทัดล่างก็คือ1 2 3นะครับกดเปิดไปเลยมันก็จะ ได้ free look มานะครับโอเคพอขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็ให้เรานะครับผมหันหน้ามาตรงนี้อ่ะแล้วก็ให้เราขึ้นทางด้านของสเก็ตบอร์ดให้หน้ามันเงยขึ้นแบบนี้นะครับพอหน้ามันเงยขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เรากดพุ่งนะครับผมหลังจากที่เรากดพุ่งนะครับแล้วก็ให้เรากดออกจากสเก็ตบอร์ดก็คือเป็นขั้นตอนนะครับ1คือกดพุ่ง2กดออกจากสเก็ตบอร์ดนะครับ3กดวิ่ง4กดหัน free look นะครับก็คือหัน free look หันอันเนี้ยหันมองรอบๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะก็คืออย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือทำเป็นขั้นตอนนะครับ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม เฮ้ยโคตรเท่ท่านผู้ชมดูดิ อย่างเท่อะเฮ้ยท่าวิ่งโคตรเท่อะก็คือถ้ามันเงยหน้ามากกว่านี้มันจะเท่กว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองทำให้ดูใหม่แล้วกันนะมันเท่จริงก็ได้มัน <laughs> จี้ดีว่ะมันเหมือนแบบเหมือนมิสเตอร์บีนน่ะนะครับผมหรือไม่ก็ไอชาลีแชปปินน่ะใครเคยดูป่ะก็ประมาณนั้นเลยนะครับยังเหมือนอะ <laughs> ลองไปทำเล่นกันได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ต้องทำเป็นขั้นตอนนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูดิ <laughs> ท่ายังเหมือนชาลีแชปปินอ่ะเหมือนแบบท่าวิ่งอ่ะเฮ้ยอย่างเท่อ่ะโคตรเท่เลย อ้ามก็มาถึง trick ที่4ของเรากันแล้วหรอก็สำหรับ trick ที่4ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับ trick ที่4เนี่ยก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมนะครับมาซื้อทางด้านของตัวสร้างบ้านนะก็คือซื้อมาแค่อันเดียวก็พอหลังจากที่เราซื้อมาได้แล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราวิ่งมาตรงนี้เลยก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับเอาทางด้านของ skill สัตว์เลี้ยงเขาเรียกว่าตัวอะไรนะตัวลิงอ่ะผมเรียกว่าลิงก็ได้นะครับผมลืมชื่อมันนะก็ให้ท่านผู้ชมเอามาจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมวิ่งแบบนี้ก็คือวิ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดตัวเองเลยครับแล้วก็ปิดอีกทีนึงฟึบ เราก็จะตกลงมาแบบนี้พอตกมาแล้วเนี่ยก็ให้เราเดินมาข้างหน้านะครับมันก็จะเด้งขึ้นแบบนี้แล้วก็ให้เราไปที่ห้องซ้อมยิงกันเลยหลังจากที่เรามาถึงห้องซ้อมยิงแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราวิ่งมาตรงเอ้ยยะ โอเคก็ให้ท่านผู้ชมนะครับตั้งให้มันขึ้นแบบนี้นะ โอเคก็ให้ท่านผู้ชมตั้งมาแบบนี้ให้เราสามารถกระโดดขึ้นได้นะครับ โอเค แบบนี้เลยหลังจากที่เรากระโดดขึ้นได้แล้วเนี่ยก็ให้เราวิ่งนะครับแล้วก็ทำวิธีเดิมเลยนะครับวิ่งแล้วก็กดวางฟึบแล้วก็นั่งแล้วก็กดวางอีกทีนึง ประมาณนี้ตัวเรามันก็จะทะลุออกมาแบบนี้นะครับผมหรือว่าทะลุลงมาเลยก็คือศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถยิงเราได้นะครับก็คือตาเนี้ยผมสุ่มห้องมาเนี่ยผมเจอแรงแกนเนี่ยมันยิงอัดตัวกันเนี่ยให้ผมทำไงวะ ก็สิทธิ์ของเขาแล้วกันเนาะโอเคก็สลับทิกเนี้ยเราจะไม่สามารถยิงออกไปได้นะครับก็คือเขาจะไม่สามารถโดนเรายิงตายได้นะครับนอกจากเราเนี่ยจะเอาทางด้านของระเบิดเข้ามานะครับผมแล้วก็อย่างนึงเนี่ยเขาจะไม่สามารถยิงเราตายได้นะครับ ยิงมา เอาเฮ้ยบอกให้ยิงทำไมไม่ยิงวะบ๊ายบายครับอ้ามก็คือแบบใครที่แบบเกรียนเราแบบชอบซ้ำศพอะไรเงี้ยเราก็ทำทริคนี้ใส่เลยก็คือแบบเขายิงเราไม่ตายแน่นอนนะครับดูดิเอาลุมยิงเอาลุมยิงเหรอ ขอโทษนะ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick สุดท้ายในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ trick สุดท้ายนี้เนี่ยก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปที่บอลลูนนะก็คือ trick เนี้ยเอาไว้ทำเล่นในห้องแชทนะครับผมหรือว่าห้องพูดคุยนั่นเองนะครับหลังจากที่เราขึ้นมาได้แล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราทำการออกเข้าเกมใหม่เลยนะครับหลังจากที่เราเข้าเกมเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อเข้าทางด้านของโซนฟรีสไตล์ให้เราเองเลยนะครับผม โอเค หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ก็คือ map เราจะเป็นสีดำนะ สมมุติว่าถ้าเราทำตอนเช้าเนี่ยนะครับ map มันค่อนข้างที่จะสวยกว่านี้นะครับ แต่ว่าพอเราทำตอนคืนเนี่ย map มันก็จะมืดๆนิดนึงนะครับ เฮ้ย โคตรเท่ไอ้ไฟจากแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ป้อมปราการหอปราการสมุดเอ้ยไม่ใช่สมุดปราการนั่นไม่ใช่ละ ก็ประมาณนี้นะครับ เอ้ยแต่ไฟมันสวยดีว่ะท่านผู้ชม นี่เป็นไงโคตรจะเท่นะครับสำหรับทีนี้ก็เอาไว้ทำเล่นนะครับผมในห้องแชทหรือว่าห้องพูดคุยอย่างที่ผมพูดไปเลยนะ นี่แล้วก็จะอุ้ยเอามีแฟนยังคะ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ ก็ประมาณนี้ผมมองว่าถ้าเราไปทำเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลงไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคพอเวลาเราลงเนี่ยนะครับมันก็จะกลับมาปกตินะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ยังดูมาถึงตอนนี้ดูจนแบบจะจบเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมมี trick นะครับผมท้ายคลิปมาแถมให้นิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับก็สามารถลองดูกันได้นะครับผมมองว่ามันก็เป็น trick ที่ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากๆนะครับสามารถทำได้เฉพาะในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับผมก่อนที่กิจกรรม Free Fire 4 ปีเนี่ยมันจะจบลงไปนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมบุยบุยครับโอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick นี้นะครับมันจะเป็น trick นะครับผมสมมุติว่าจะพูดยังไงดีล่ะผมก็อธิบายไม่เข้าใจนะครับก็คือตอนนี้มันมีกิจกรรมนะครับผมเล่นครบ 40 นาทีนะครับผมก็จะได้ทางด้านของ ARK skin นี้ไปเลย damage 1ระยะ 1 แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมหลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็น bug นะครับส่วนตัวผมไม่คิดว่ามันเป็น bug นะเพราะรู้สึกว่าของที่มันแจกเนี่ยนะครับมันก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ trick นี้นะครับผมมันจะเป็น trick เพื่อลดระยะเวลาในการเล่นนะครับสมมติว่าเราเนี่ยนะครับผมต้องเล่นประมาณ 40 นาทีนะครับถึงจะได้เจ้าตัว skin นี้มานะครับสำหรับ trick เนี่ยมันจะทำให้ลดเวลาไปได้ถึง40 นาทีเลยก็ว่าได้นะครับก็คือถ้าเราทำ trick นี้ไปปุ๊บ 40 นาทีนี้จะกลายเป็นแค่ 1-2 วินาทีเท่านั้นนะครับผมเราก็จะได้ทางด้านของ skin ARK นี้มาเดี๋ยวผมขออนุญาตยังไม่กดรับเจ้าตัวนี้ละกันนะครับผมอันนี้ก็ดูเวลาไว้นะครับ17 ชั่วโมงนะครับ 55 นาทีนะสำหรับทีนี้ก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมนะครับผมเข้าไปที่Happy Birthday Free Fire นะครับคือกิจกรรมครบรอบ 4 ปีของเขานั่นแหละนะครับผมกดไปเลยจากนั้นให้เรากดเข้าเกมไปเลยนะครับโอเคจากนั้นให้เรานะครับผมกดออกจากห้องไปเลยนะอันนี้คือกดออกเลยนะครับโอเคหลังจากที่เรากดออกจากห้องมาแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมดูเวลานะอันนี้ก็คือได้มา 11 นาทีแล้วนะครับก็คือบางห้องอ่ะมันจะใช้เวลาไปถึง 40 นาทีเลยนะครับบางคนเข้าไปแค่ห้องเดียวเนี่ยก็ได้ครบแล้วนั่นเองนะครับเหมือนเป็นบั๊กนะครับผมอ่ะแต่มันก็ไม่น่าใช่บั๊กหรอกนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันมีคนเข้าไปเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วห้องมันซ้ำบ่อยนะเอาง่ายๆเลยเวลาเราเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะได้เวลามาฟรีๆนะครับผมแบบนี้อ่ะพอเข้ามาแล้วปุ๊บกดออกเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นหรือว่ารอเสียเวลาอะไรนะครับ อ่ะท่านผู้ชมดูนะอันนี้คือผมกดออกห้องเพียงแค่2ครั้งนะครับผมก็ได้เวลาครบมา 40 นาทีแล้วนั่นเองนะครับอ่ะท่านผู้ชมมาดูที่ชั่วโมงนะครับ17 ชั่วโมง 54 นาที 20 วินาทีนะครับเห็นไหมอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆนะครับใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง 30 วินาทีท่านผู้ชมก็จะได้เวลาครบ 40 นาทีแล้วนั่นเองนะครับ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new guac on the bench, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting.